ดีจ้า วันนี้ มากินขนมจีน น้ำยาผักเยอะๆค่ะ แล้วก็มีไข่ต้ม วันนี้ไปทำบุญที่วัด วัดหลวงพ่อกวย เอาข้าวไปแจก แล้วก็แวะวัดอะไรนะ โพธาราม
ใช่
แล้วก็ อันเนี้ยเขามาแจกค่ะ คนที่มาทำบุญอ่ะ เราก็เอาไปแจกนะ เราข้าวกะเพราไปแจก
ไข่ดาว
แล้วเราก็ได้เนี้ยมากิน ใส่ถาดเป็นอย่างนี้เลย แล้วก็มีไข่ต้ม เขาไปแก้บนนะคะ เขาก็ให้มาด้วย
อืม
หิวข้าว อืม อร่อยว่ะ อากาศร้อนๆ
ลองข้าวต้มเจ้าใหม่ดิ
คนละเจ้า
อืม ไม่พลาดนครชลบุรี
ไข่ต้ม อืม
เอ๊ะอะไร
อืม อากาศร้อน
ขนมปัง อืม ของไอ้ตัวการ์ตูนเนี่ยเพี้ยเพี้ย
อย่าบึ้นถ่ายคลิปอยู่มานี่
กินข้าวต่อนัว
พี่ถ่ายคลิปอยู่ อย่าบึ้น
หยุดนะ ยูทูบ
อ๋อต้มมัดไปให้แม่ปะ
ไม่เอาแล้วอะเกลียดไป
ยกกระติกน้ำมาเลย
อ๋อ
ตักน้ำมากินหน่อย
โอ้ยเหี้ยตักเองไม่เป็นนี่วะ ยังไม่เข้าใจเลย
อืมไม่ใช่กล้วยมันเนี่ย
เนี่ย ไข่ต้ม
หายไปดิแมว
หวานเจี๊ยบ
ทั้งหมดนี้เราได้มาฟรีนะคะ
ทำไมดิ
คนไปทำบุญก็ให้แบบ
โอ้ยพี่
แลกกันนะคะ แบบ เราเอาใช่ป่ะเปอร์เอากล้องเลย
ใช่ ไม่ออก
นี่น้องสุดที่รัก โอ้ย โอ้ยรับ
ยิงใครบ้างดิ
เอาสิ เนี่ย
ไม่เอาอ่ะ
ซอสโน่นซอสภูเขา
ไหนอยู่ไหน
อืม
ไอ้บอนี่ นี่นี่นี่
อืมอืม
นี่นี่นี่
นัวป้าพี่เจ๊สินะลูก
อืม
นี่นี่ไม่เอาป้าเกียร
ให้ลูกพี่หน่อยลูก
ไม่เอาหนูเกลียดไปเร็วมันเคเอาเองอะ เอาไปก็จะชวนคนชวนดุดหมาตลอดเลย
เฮ้ย พูดออก
ล้อเล่นล้อเล่น
พูดไม่ดีลูก
ฝากก่อน
ตำรวจที่นี่
ซิปโปซัมมาซัมมาซัมจะไปแล้วว่า
น่าไปแป๊บเดียวนัว
ไอ้ชอบ บ้านมันเที่ยไปแล้วตอนนี้ ตอนนี้หนูมาโหหิวมันไปพอแล้ว
ใช่หรือ กินมาตั้งเยอะ
พอพอ
ไหนไม่ตักน้ำให้พี่อ่ะ
ลืมลืมลืม
เที่ยงเลยเที่ยงเที่ยงแล้วนะหนู
อุ้ย เปิดกี่โมง
ดูสิของพี่อะ
ตักน้ำให้ก่อนอืม ตักน้ำ
โอ้ยเหี้ยจำนมกู
บ่ายโมง จะสี่สิบ
เอาแก้วสี
สี่อะไรก็ได้ วาง ขอบคุณครับ
หัวหัวถึงต่อหัวไป แล้วเปลือกอะ
อะไร
เปลือกเอาไว้ไหน
คว้างเนี่ยแถวนี้แหละ
กองไว้ก่อนกองไว้
ไม่รู้ทำไงคว้างมัน
มันก็กลืนไปเลยก็ได้
เหี้ย พี่ปอท่านรับได้โดนนะ
ไม่รู้จะหาทางไปไง
ก็ถ้าถ้าด่าเกินไปอ่ะก็โดน
พี่ปอถ้าบุหรี่ ถ้าบุหรี่ไฟฟ้าเข้ากล้องโดนมะ
โดน
โดนแบนแล้ว
โดนแม่งอะ
โดนแบนไหม
แม่งดูกูนะ
อ่ะนัวเนี่ยนัว ถูก
thank you ที่ให้พี่นับน้อง
อืม เกลียดพี่ว่ะ
โอ้ อืม
อ่ะนี่นัวขยะ
อุ้ยพี่ใครแตกเลยวะพี่
เอาน้ำราดไข่
น้ำ
อือหือ
เนี่ยไอ้เชี่ยก็จะฟังเราหรือนัว
เอาไป
ให้เอาเนี่ยไปให้แม่มันน้อยแม่มันยังไม่ไปทำงาน
อืม
อร่อย
แม่ก็ให้เราไปทำงานก็จะไปให้ไปทำด้วย
นี่ มากินด้วย
คุณไม่กินไข่แดงเหรอ
กินสิ
ไข่แดง อร่อยเดี๋ยวเปิด
อร่อยน้ำยาเขา
เร็วๆดิรีบกินดิเดี๋ยวคลิปมัน
น้ำน้ำยาเขาอร่อย
ยาว
เออยากินดีหนู อันนี้คนละเจ้างั้นหนูเปล่า
อืม หนูกินผสมกันเลย เหมือนชอบเช็ดพี่อะ พี่น้องแท้เปล่า
เดี๋ยวหนูจะให้หนูให้มิ้นมาเอาหมูเนี่ย คือแค่นี้
ใส่กล่องไว้ให้คนละกล่องแล้วนะ
โอ้ยุ่ไหน
ไม่รู้ไม่แก่เก็บ
อร่อย
ไม่แก่เก็บ
ข้างล่างนี่ก็ไม่เห็นไม่เลย
กูฟอง
เฮ้ยกินหมดเปล่า เอาให้หมดนะเปอร์เสียดายของพี่ไม่กินแล้วนะพี่อิ่ม พี่กินแค่นี้
หนูกล้องถุงก็ไม่เลยถุงไม่ได้ไป
เดี๋ยวโชว์เขาก่อน
แม่ก็ไม่รู้ไงว่ามีถุงไปแจกเลย
นี่เจอขนมเปอร์ เอาดิ ใส่ผักเยอะอร่อย
หวานอย่างนี้นะน้ำตาลมัน
ลูกชิ้นอร่อยจะเบอร์
น้ำต้มของโคตรหวานเออลูกชิ้นอร่อย โอ้โห แบบโอ้โหเยอะ
ช้อนตักอะ กินปะล่ะ
กินดิพี่ป๊อแต่น้ำยาของอร่อยดีนะ
อร่อย ของฟรีอร่อยเนาะ
ของฟรีอร่อย
ไม่ใช่ของเราก็ได้บุญไงเราไปแจกเหมือนกัน
ใช่เราก็ได้บุญเราก็ไม่แจก ป้าโคตรเสียงดังเลย ป้าพี่ป๊อป้าพี่ไม่เอาคนแก่ออกกล้องด้วย
ใคร
ป้า
ป้าไม่ยอมออกแต่บอกว่าให้เอาไข่โชว์ด้วย <laughs> เขาบอกให้เอาไข่โชว์ด้วย ไข่ต้ม นี่ก็ได้ฟรีค่ะ ฟรีฟรี ไปแล้วค่ะเจ็ดนาทีแล้วยาวเกิน บายบายก่อน คลิปหน้าเจอกัน